กกต.ย้ำ ปูอัดแจ้ต้องหาสังกัดภายใน สามสิบ วันถ้าไม่มีพรรคไหนรับต้องพ้นสภาพ สส นายแสงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลมีมติขับสองสสออกจากพรรคเนื่องจากปัญหาคุกคามทางเพศว่าจะต้องหาพรรคสังกัดใหม่ภายใน สามสิบ วันซึ่งพรรคการเมืองที่ไม่มีสสในปัจจุบันก็สามารถรับเข้าสังกัดได้แต่หากไม่สามารถหาพรรคได้จะต้องพ้นสภาพการเป็นสสและต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่โดยเรื่องการขับเป็นเรื่องภายในพรรคที่ต้องชอบด้วยข้อกฎหมายและข้อบังคับพรรค ส่วนกรณีที่นายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยไปยื่นกกต.ขอให้ยุบพรรคก้าวไกลจากกรณีที่ขับสองสสต่างจากกรณีของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาที่เหมือนสองมาตรฐานอาจเป็นการสมรู้ร่วมคิดและสมประโยชน์เพื่อตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนั้นนายแสวงกล่าวว่าถือเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ไปยื่นเรื่องกกต.ทั้งนี้การขับนายปฏิพัฒน์จะผิดข้อบังคับพรรคก้าวไกลหรือไม่อยู่ที่กฎหมายและข้อเท็จจริงซึ่งต้องดูเพราะทุกพรรคต้องทำตามกฎหมายและข้อบังคับพรรคถ้าชอบด้วยกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะความเห็นคนมีอยู่มากมายในเรื่องเดียวกัน ซึ่งต้องพิจารณาว่าเป็นอย่างไร สำหรับการขับนายปฏิพัฒน์จะถือเป็นการสมคบคิดหรือไม่นั้นกกต.ยังไม่ได้พิจารณาแต่จะพิจารณาจากข้อเท็จจริงและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเท่านั้น